บ่นอนบ่ โดบ่นอนบ่ เปิดไพ่แน่พ่อเอ้ย มืดเลย ทุจ้ากัน จ้าแน่ลูกจ้าแน่ ชะมอนอนกันทุจ้าชะมอนอน ทุจ้ากัน สบายดีพี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ นี่ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยคือเก่าคือเดิมเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ นอนกับบ่นอน เฮ้ยลูก นี่นี่กระตุ้นไพ่นี่กระตุ้นไพ่นี่ เดดิโก้เดดิโก้นี่ เดดิโก้ไพ่โดนี่ ตุนมาในเค้กเพื่อนเมื่อวานนี่พี่น้อง เอ้า เดดิโก้ ของไพ่อะ อยู่ใน Happy Birthday อีด่าบ่ ใช้มวนบ่มันเกิดเมื่อคืนนี่นะลูก เออพอจ้ะร้อยแหละ บอกปะลุงนี่มวนบ่ ตะหน่อยหน่อยอะตะหน่อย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  เมลอนเมลอนเมลอนเลย ไป ใช่บางง่วงนะ ขี้ตัวกันได้นี่ ใช่บางง่วงนอน ว้าย ไม่ได้ง่วงบ่นี่นะ ใช้ไอ้พาไปทองเลย ฮะ ไอ้พากินไอ้พากินตำอยู่รุมไอ้พากินตำหุงอยู่รุม กินบ่ตำหุง ฮะ กินบ่ตำหุงน้ำเอื้อย เอาละ ห้องหาไผลูก วาสนา วาสนาเอ้ย บ่อมได้ดอก มาพี่มาพี่มาพี่ หันหน้าพี่หันหน้าพี่จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ คนรักไม่จอยว่า ตบแปะๆอีก คนรักกันบ่ บ่อมลูกบ่อมมันเดี๋ยวมันจะทางปาก มาแม่ขอมา มาให้แม่ลูกมา แม่จอยขอแน่เออขอแน่ขอแน่ โดย ขอแน่ อะขอบใจเด้อ อะขอบใจเด้อวาสนา วาสนาเอ้ย ขอบใจเด้อมามามาแม่สิขอบใจนี่มา มาขอบใจขอบใจทูจ้าวาสนา บ่ทูจ้าเพิ่นยังให้น้อง ระวังตกเด้อ อ่ะตบมือแน่ตบมือแน่ ตบมือทูจ้าแน่ตบมือทูจ้าแน่ แม่ร่อนแม่ร่อนแม่ร่อนเลยดู เอ้ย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 ตะหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อย สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัน <laughs> ตะหน่อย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  ป้าปาไปใช้ลูกมือนี่ป้าปาปาขึ้นเหนือบ่ แมลงนอนกับแม่จ้อยสองคนมาลูกบ่ อยากบ่ ลูกอยากบ่ ฮะ อีหลาอยากบ่ บ่รีบอยากกินยังอ่ะ ฮะ เสือเรดิโกได้น่ะ เสือกระเสือกระตุ้นเอซ่าได้นี่ เบิ่งแม่ใส่ ใส่เลย นี่มันต้องใส่หมวกนี้ เรดิโก เรดิโก นี่ ต้องใส่ เรดิโก เรดิโก เอาใส่ลูกใส่ข้างหลังมันนี่ ใส่ลูก งามแท้อันนี้บอก ตุนเอซ่านั่งโมแมนหมวกมันได้หรอเว้ย มันไม่ได้แมนหมวกได้ เรดิโก เรดิโก อ่าต่อ ใส่เสื้ออ่ะใส่มันดู อืม บ่อมไหมลูกคาคอเลย เหมาะบ่ เอ้ยหล่ะเหมาะมาลูก เหมาะลงเหมาะลงเหมาะลงนะ เหมาะลูกเหมาะเหมาะเหมาะเออ เหมาะบ่ลูกนะเหมาะบ่มันสูงเพราะนี่เอาตัวนี้ลูกเอาตัวนี้เอาตัวนี้ นี่เอาตัวนี้เหมาะนี่เหมาะลูกตัวนี้นุ่มๆนี่ เหมาะลงลูกหาเหมาะลงลูกเหมาะไอ้แม่จ้อยมั่งดู เหมาะดู อืมอืม เอาเหมาะป่ะนี่ เหมาะนะแม่ มันแข็งบ่จังบ่จังตีมันน่ะ เอาตัวใดตัวใด เอาตัวใดเอาตัวใด ระหว่างหน่วยนี้กับหน่วยนี้คุณจะเลือกตัวไหน อีหลายสิเลือกตัวใด ขอขอขอ โอ้ มาแม่จอยสิเหมาะนี่มาเอามาหมอนนะ เอามาแม่หมอนนะ แม่จอยสิเหมาะนี่ สิเหมาะตุ่มนี่ สิเหมาะ นี่ เอามาได้ไหม เออหาดินไปที่พะแดนบ่านี่เอ้า บ่ลิ้นลูกหลานลูกอยากบ่ กินบ่แม่สิให้กิน เออ พอพอตู้ไอ้พอบุญเอามาแต่เฮือนลุงดี เจ้าอยากบ่ เจ้าสิกินบ่ ฮะ เจ้าสิกินบ่ กิน เออ เฮ็ดหยัง เออไอไอซ่าบ่ไอซ่าเต้นนั่นบ่ไอซ่านะเดริโก เลริโก บ่ แม่นบ่ เลริโก เลริโก แม่นบ่ อ่าแหลดมาแล้วบัด เฮ้ย เบิ่งเบิ่งแมวให้ แจกอะไรนี่บ่ อ่ะ มาแม่ก้นให้มา มาพี่แม่จิก้นให้นี่ เอาละเบาให้หาดินติตาละเบานะ โมเรียนโมเมนต์ของเฮาไว้ลูกระเบาให้นะ เบิ่งแม่สิกดลงให้มา นี่ นี่ ทานบ่แล้ว นี่ทานหมดแล้ว นี่บะ เอา ว้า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 รักกันบ่ โอ้ยรักไม่จอยบ่ หึหึ แม่นบ่รักไม่จอย หึ เฮ้ย มัมยังโด เด้แมมนะเอามากินแม่แมมเจ้าเนี่ย เอามามากัน มาลง นะว้ายเหียบ่ได้ อะไรวะ มันไม่บ่แม่บ่ เนี่ยแม่ม แม่กินได้นี่ ผ่อนมาดูเมลอนเมลอนเมลอนเลยเห็นอะไรเมลอน Happy birthday to you เห็นอะไร Happy birthday นะ Happy birthday to you วาสนา ยังอ่ะสิตุ่มบ่หนาวใช่บ่ อ้ายสินอนตุ่มอยู่หันบ่จ้ะ ไปสิไปตุ่มอยู่แจ เอาเอาเอา ใหญ่แล้วตุ่มผ่าเองเป็นแล้วบัดนี้ ใหญ่แล้ว เหมาะลงนี่เหมาะลงนี่ เหมาะลงเนี่ยมีใหญ่นี่มีใหญ่เห็นบ่มีใหญ่ นี่ มีตัวใหญ่จังเลยเห็นบ่ อืม เข้าไปยัง ลูกเข้าไปยังหัน ฮะ หัน เหยียบยังนะ เหยียบยังนะ ไผ่ตดไผ่ตด ไผ่ตดปุ๊ดปุ๊ดไผ่ตดน่ะ วาสนาบ่ ไผ่นอนโกนนะ ฮะ ปะปานอนอะไรปะปานอนน่ะ บ่ ฮะ ไปแล้ว มาใกล้ๆมาใกล้ๆแม่ ไปใช้น่ะ ไปไวดิคุณ เจ้าสิไปใช้ ใช้มาอย่างนอนน่ะมานอนน่ะแม่ บรินลูกบริน หันมุดสิจัดเจ้าแล้ว ฮะ เออเจ้าอยากได้ตัวอี้เจ้านะ ตะหน่อยหน่อยอะตะหน่อยหน่อย อะไรอะไร ตะหน่อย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 ตกไอ้ลูกตกอะฮะ ระวังตกเด้อ ระวังตกเด้อ อาบน้ำบ่ลูก รออาบน้ำบ่ น้ำบ่ รออาบน้ำน้ำพาบ่ ไปใช้ลูก ส่วนไปใช้เดี๋ยวนี้ เออไม่จ่อยนอนนะ เหมาะนะ อีหล่าบ่นอนแม่มาเหมาะนะ ไม่จ่อยเหมาะกันเด้อ เหมาะจึงกันเด้อ อือ แม่มันก็บ่กินจักเทื่ออันนี้เฮียบ่ได้นี่ ไปเอาผ้าปิดแม่มาลูกไป มา มาไปเอาผ้ามาปิดแม่ไป ไปลูกไป ไป เอาผ้ามาปิดแม่ไป ให้แม่ว่าเอาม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 า อุ้ยขอบใจเลยลูกเด้อ คือจ้าวาสนา จ้าวาสนาเด้อ <laughs> จ้า อ่าเหมาะบ่ดุเหมาะบ่ อืมหูแท้ดีหูแท้ดีเหมาะบ่ อืม เหมาะบ่ โอเคจ้าพี่น้องเนาะป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณป้าลุงหลายๆที่เข้ามารับชมน้องวาสนาเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเลยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยตลอดมาเด้อเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเพียงส่ำนี้ก่อนไปแล้วกล่าวคำว่าสวัสดี